เติมเต็มคำว่าเพื่อนกับช้างมา
ใช่ครับผมวันนี้วันนี้เรามาเปิดเอ่อตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็เอ่อเป็น ที วี ซี ตัวใหม่ของพวกเรานะครับผมเพื่อที่จะตอกย้ำคำว่าเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับ
นี่คำว่าเพื่อนของเราก็พิเศษสุดๆเนาะเพราะว่าช้างปลายปีเขา
ครับ ใช่ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยช้างเนี่ยครับเขามี Music Connection แบบเยอะมาก ๆ เลยนะครับ มี Music Festival แบบเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่แบบว่าสิ้นปีจนถึงเอ่อหน้าร้อนปีหน้าเลยครับผมก็คือมีกว่าประมาณ ห้าหมื่น กว่างานเลยครับ แล้วก็มีศิลปินจัดเต็มแน่นอนครับผม
ตอนนี้ชีวิตก็มีแต่เพื่อนเพื่อนนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนมีการไปให้กำลังจงให้กำลังใจ
ให้กำลังจงให้กำลังใจใช่ มันคือการแสดงความยินด
อ๋อเฮ้ยตรง
ี
อ๋อ
ตรงใจเลยที่บอกมันเป็นการแสดงความรักอะไรอย่างงี้
การแสดง
ไม่ใช่ มันคือการแสดงความยินดีครับผมใช่
อ๋อ
คือมันมีโอกาสว่า เออ เนื่องในโอกาสที่ พูดถึงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงปางกัญญ์ณรัณนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับคือมันก็เป็นการที่เราแบบไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วคือเหมือนเขาเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกลับคืนเราอะไรอย่างงี้ครับผม
<laughs>
ใช่
แล้วรู้ใช่ไหมว่าคน
โฟกัสเราอยู่
คนบนโลกเนี้ยเขาเชียร์
จับตามอง
คืออะรู้
รู้ใช่ไหม
ใช่รู้แต่คือเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ มันก็คือเราทำไปเพราะเราอยากจะแสดงความยินดีจริงๆอะครับ คือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งที่เห็นไหมว่างานแรกที่โอบแบบไปแสดงความยินดีกับเขาโอบก็อยากแสดงความยินดีกับเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแฟนคลับเชียร์มันมีเคิร์ฟไหมเคิร์ฟตาม
เออ
เคลิ้มเลยเหรอ ไม่ขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ มันก็แบบ มันก็ สนิทกันมากขึ้น
เราสองคนคุยกันไหมโอบ
โอ้ยสนิทขนาดไหนครับ
อะไรนะครับ
เราสองคนคุยกันไหมอะเรื่องนี้
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโอบแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปให้ความสัมพันธ์หรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่า คือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้นครับ
ถามถึงว่าคุยกันเรื่องประเด็นเนี้ย
อ๋อ
คุยไหม
ประเด็นนี้ประเด็นที่คน
คุย
เอ
เชียร์
คุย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 
อ
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาก็บอกว่า เออ ก็ ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ๆต้องเจอเขานี่อ่าครับผม
เออ
ไม่ได้เตรียมกัน ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้คิวงานนะ
แต่เขาไปรู้คิวงานเขาละ
ครับ รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเดียวกัน
อ๋อ
พรุ่งนี้โอมีโอกาสเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีงานก่อน
ยืนคู่กันเลยไหมล่ะพวกเนี้ย
ใช่แล้ว ไม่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 เพราะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานคือโอไปแฟชั่นโชว์พรุ่งนี้ครับใช่ตอนกลางคืน
โอ้
มันเป็นเพราะว่าแรงเชียร์กับแรงข่าวไหมครับ มันเลยทำให้เราทั้งสองคนเหมือนมีการคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่มันก็หมายถึงว่าพอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีโอกาสที่แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นได้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกก็ดีกันขึ้นเรื่อยๆ
ก็ปกติครับ ปกติครับปกติ
อย่างก่อนหน้านี้ดอกไม้ปริศนาอะค่ะที่เขา
กะกะ
ปริศนาเหรอ
เออที่ลูกโป่งอ่ะหลายคนโฟกัสว่าเป็นปรางที่ส่งมาให้เราแต่เรา
คือเอาจริง ๆ แล้วอะโอก็รู้ว่าทุกคนรู้แหละว่าเป็นใคร แต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นอ่ะโอก็ตอบได้แค่ว่าตามนั้นครับ
อ๋อ
เออ ก็คือเขาก็คือสรุปก็เป็นของเขาใช่ไหม
เรานั่นแหละ
อันนี้โอ้ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ตอนนี้ต้องตอน แล้วเราไปถามเขาไหมครับว่าแบบไม่ประสงค์ออกนามคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
ผมว่าพรุ่งนี้พี่ๆน่าจะได้คำตอบ
โอเคอ่ะนั้นพี่ขอคำตอบว่าแล้วเราเอาไปแสดงความยินดีกับเขาเขาเอาไปปลูกไหมครับ
เขาเอาไปปลูกไหมปัจจุบันนี้เขายังถามอยู่เลยว่าต้นไม้เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่โอก็บอกว่าแม่ดูแลเรียบร้อย
อ๋อ
ต้นไม้นั้นก็เติบโตงะงดงามดี
เออ เออทำไม
เหงื่อแตกเลย
เอามา
<laughs> ทำไมทำไม
ครับ
ต้นต้นไม้ตอบโตงดงามดีที่เขามาให้วันนั้น
เติบโตงดงามดีครับผมใช่
ทำไมหนูถึงเลือกที่แบบว่าบางบางคนก็ได้ดอกไม้แต่มันนี่เราก็ให้ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
คือ คือเอ่อด้วยความที่เราแบบว่าเหมือนไปสู่รู้มาว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
อ่า เรารู้ใจเขาหมดเหมือนกันนะ
เราไม่ได้รู้ใจพี่คือปกติเนี่ยตอนช่วง
ก็คือเพื่อนไงคอนเซ็ปต์เพื่อนเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ช่วงโควิดเนี่ยคือเขาอ่ะก็แบบว่าปลูกต้นไม้ลง
อ๋อ
ไอ จี ทุกคนเห็นทุกคนเห็น
อ่า
ตอนนี้เราให้นิยามสถานะเขาว่าอะไร
ก็เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น
เออ
เป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้นมีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น
มัน
โหย
เหงือก
คือจริงๆแล้วโอบอยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ คือโอบอะบอกว่าอยากจะพูดว่าคือความรักในครั้งนี้คือหรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะคือวันที่เคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
อ่าวันนี้พร้อมแล้ว
เออ
เออ แต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็เออเหมือนใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ
พี่ถ่ายก่อน อ๋อ เออ
simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พร้อมแล้วเขา
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เราคุยอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
เออเป็นสนิทคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูพร้อมแล้วที่จะมาตอบงานเนี้ย
จริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนหลายคนใช่เราก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าไม่ได้แบบอยากจะต้องมาแบบจำกัดหรือว่านิยามว่าเอ้ยคนนี้สนิทพิเศษคนนี้แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยโอบเจพี่ต่ออะไรก็สนิทกัน
เออ
อ๋อ
แต่เขาเป็น first choice ไหมถูก
เออ
เขาเป็น first choice เลยเหรอ ไม่คือ
เราพร้อมแล้วไง
ส่งประเทศสิบเดือน
โอ้โหยิงกันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
first choice ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ
อ่าคุณ
ตัวเลือก
คืออย่างที่บอก
ไม่ใช่ตัวเลือกแรกสิคนแรกที่เรานึกถึงที่เป็น
เออ เออ
คน
คนแรก
สถานะแบบ
คนแรกที่เราอยากจะปรึกษาด้วย
หัวใจ คนแรกของหัวใจ
โหยจริงๆแล้วอ่ะเราอย่างที่บอกครับมันคือการที่เราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเออเราสนิทกันมากขึ้นนะเรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเรื่องนี้ไปปรึกษาใครมากกว่า
โอ้
แล้วเราปรึกษาใครอ่ะ
เราปรึกษาคนเยอะ
ปรึกษาเขา
อะไรนะครับ
แล้วเราปรึกษาเขา
เราก็ปรึกษาเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบว่าเออเรื่องเพลงเรื่องศิลปินคือเราเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นแบบหมายถึงว่าในช่วงที่เราเติบโตเป็นศิลปินในยุคแบบเดียวกันก็คือปีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
คืออะไรคืออะไรเกิด เออ น้องถามว่าคุยกันทุกวันไหมครับ
คุยกันทุกวันไหมไม่ไม่ได้คุยกันทุกวันครับน้อยครับผมใช่
แต่ว่าแฟนคลับเชียร์แล้วแล้วเพื่อนๆในแก๊งอะเขามีเชียร์ไหมว่าเออลองดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ พี่เจเหรอครับอย่างพี่เจเนี่ยพี่เจก็บอกว่าถ้าพี่โอบมีความสุขพี่เจก็มีความสุขเหมือนกัน
เออแล้วตอนนี้โอบมีความสุขไหมครับ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มากครับ
เออ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy สุดๆ
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมครับพี่จะได้ถามถูก
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมอันนี้แล้วแต่พี่ๆกรุณาเลยครับ
หรอถ้าเกิดพี่ถามว่าเรื่องสถานะเป็นแฟนได้เลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
มันเร็วไปหรอ
ก็เรียกว่า
อย่าถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาแบบว่าแบบอึกอักที่จะตอบเดี๋ยวเขาจะอึดอัดหรือเปล่า
เอ อ
แต่ก็เรียกว่าขยับแหละ
เออ
อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงโอบก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมาย
แต่ก็เรียกว่าขยับแหละ
ขยับยังไงอะครับ
ขยับสถานะ
ไม่ไม่ได้ถึงขยับสถานะคือเราก็รู้สึกว่าเรา
เป็น the best friend คนเดียว
ขึ้นมาสนิทขึ้นมา
เราก็รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี
เออ้
ยใช่
น้องบอกว่าพอแล้ว
แต่ไม่แต่เห็น
รู้สึกแบบ โอ้โห ร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนเนี้ย
แต่เห็นใช่ไหมมีคนแซวอ่ะว่าแบบ
คือตอนเนี้ย เห็นอ่าน feedback อยู่ตลอดอะ
มี
มีอะไรนะ
ชื่ออ่ะ
ครับ
ฟังเหมือนกัน
ชื่อ
ปลา
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผม
เออ เป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่
เรียนรู้เลยเหรอ
เออ
ก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็
บอกเขาเลย
มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น มีเรื่องให้เจอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณกี่เดือน
ระยะเวลาที่รู้จัก กี่เดือนอะครับ
หลักเดือนหลักปี
โอ้ยจริงๆโอบรู้จักเขาตั้งแต่เขาแบบว่ามาเล่น เอ็ม วี ให้โอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทอะกี่เดือนครับ
ไม่ได้อยากแบบไปพูดว่าเรื่องเพื่อนสนิทสิหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า
<laughs> ก็หนูบอกเองอะว่า
รู้จักกันในถึงคือโอบบอกว่าสนิทกันมากขึ้น ก็คือแบบว่า
เออ
เออ เป็นพี่สาวที่แบบว่ารู้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเรื่องให้ปรึกษากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นให้เขียนคำว่าให้เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
ช่วงนี้ช่วงนี้เขาโดนดราม่าเยอะพี่ผมได้ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างช่วงนี้เขาโดนดราม่าเยอะ
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้าไปถามเขาเท่าไหร่เพราะว่าเรากลัวเขางอแบบเรากลัวเขานอยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบบไม่สบายใจ
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าเออหมายถึงเราก็รู้สึกว่าเราก็เราทำอะไรไม่ได้ครับ คือเราก็อยากจะหมายถึงว่าเราก็แค่ให้กำลังใจเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เขามีวิธีการแก้ปัญหาใน way ของเขาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะตอบพี่ๆเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าเขาก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมกับ
เขาโอเคขึ้นเขาโอเคขึ้นครับใช่ครับ
โอเคเนาะ
ให้กำลังใจเขา
อะไรนะครับ
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างอ่ะ
เราก็แค่ได้แต่บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เขามาตอบเองดีกว่าเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเขาแหละโอก็อยากจะให้เขามาแบบว่าพูดกับทุกคนเองอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับเออ
โอเคจ้าโอ
โอเคอะ
อ่าได้ทิชชู่แล้ว
เรียบร้อยจ้า
สับหน้าก่อน
ให้น้องซับหน้าก่อนแล้วค่อยเช็ด
โอ้โห